วันนี้จะมาสอนวิธีการทำโรงเรือนนะครับสำหรับเอาไว้ปลูกพืชผักนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ขนาด เล็กนะครับ กว้าง 2.5 เมตรนะครับ สูง 2 เมตร แล้วก็ยาว 10 เมตรนะ อีกโรงเรือนหนึ่งก็จะเป็น กว้าง 4 เมตรนะครับเหมือนเต็นท์ ผ้าใบเราธรรมดานะครับกว้าง 4 เมตร ตัวนี้สั่งเพิ่มนะครับยาว 10 เมตร หรือใครจะใช้โครงเต็นท์เก่าก็ได้นะครับที่กว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตรนะครับใช้ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ เริ่มจากแรกนะครับก็จะเป็น รางนะครับ รางที่ใช้ยึดพลาสติกนะครับ ก็จะมี 2 ชนิดนะครับก็คือรางอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ รางเหล็กชุบสังกะสีนะครับแต่ผมเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวชุบ เหล็กชุบสังกะสีก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ธรรมดาท่อนหนึ่งจะยาว 3 เมตรนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ลักษณะประมาณนี้ ครับก็จะเป็นร่องที่เอาไว้ลึก นะครับยึดแน่นเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ลองใช้นะครับก็จะเป็น ซีไลน์ที่เขาเอาไว้ใช้ทำฝ้าเพดานนะครับ แต่ก็ มีข้อเสียเยอะนะครับ ก็คือมันจะคม บาดพลาสติก ได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าใช้ไม่ใหญ่ไม่กว้างมากนะครับก็ พอใช้ครับเดี๋ยวเราไปดู นะครับผล ก็ใช้มา 2-3 ปีแล้ว ก็ได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ถูกกับงานเท่าไหร่นะครับ ใช้แค่ขัดนะ ไปก็จะเป็น ลวดนะครับที่เอาไว้ล็อก ในรางนะครับ เวลาเราล็อกเราก็จะถักเข้าไปในนี้ ถักเข้าไป เพื่อจะยึดมุ้ง นะครับ มุ้งหรือพลาสติกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ นะ ก็ล็อกไว้ ก็จะแน่นนะครับ ไปก็จะเป็นมุ้งนะครับมุ้ง ก็จะมีความยาว3 เมตรนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกว่าเอาขนาด ความถี่ของตานะครับ20 ตา 24นะครับ ก็คือความถี่ ในเนื้อมุ้งนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วถี่สุดนะครับ ก็ยังกัน เพี้ยไฟไม่ได้นะครับ ยังเข้าไปได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับการระบายอากาศนะครับชอบแบบไหนก็เลือก นะครับขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะครับยิ่งถี่มาก ราคาก็สูงนะครับ แต่ทนครับ ทนแดดมา6 ปีแล้วที่สวนผมยังใช้งานได้ดีนะครับ อีกต่อไปนะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกคลุมโรงเรือนนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกที่ผสม UV ป้องกัน แสง UV นะครับตัวนี้ป้องเคลือบไว้ 7% นะครับ แต่อายุการใช้งานจริงๆก็อยู่ได้ประมาณ2 ปีก็เริ่มจะมีรอยฉีกขาดนะครับ แต่ส่วนที่ยังแข็งแรงก็ยังเหนียวอยู่นะครับไม่กรอบ นะครับ เราจะสับสนกับ พลาสติก คลุมบ่อปลานะครับก็ลองมาใช้นะครับได้ประมาณ6 เดือนก็จะกรอบ ฉีกขาด แต่ถ้าพลาสติกโดยเฉพาะสำหรับโรงเรือนก็จะมีราคาแพงหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับหน้ากว้างที่เราจะใช้นะครับ ราคาก็ เช็คได้ในเว็บนะครับ ต่อไปคือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งโครงโรงเรือนนะครับ ตั้งธรรมดานะครับ อันนี้ ข้อผิดพลาดนะครับ สนิมขึ้นแล้ว นะครับ ก็คือตอนลงเสานะครับ ต้องเทปูนนะครับ เทปูนไว้ นะครับ เพื่อป้องกันความชื้นแต่นี้ไม่ได้ทำนะครับ แต่5-6 ปีละยังใช้งานได้นะครับแต่ว่าแนะนำนะครับใครที่จะทำต่อไปก็ ควรเทปูนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ควรทำไว้อย่างนี้นะครับ หรือเราตัดเป็นท่อ PVC สวมลงไปแล้วก็เทกรอกลงไปแล้วก็ ป้องกันนะครับยิ่งดีนะครับ ก็โรงเรือนนี้ก็ กว้าง2 เมตรนะครับ กำลังจะปลูกองุ่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากตั้งโครง เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเราก็จะ ล้อมด้วยมุ้งก่อน ล้อมด้วยมุ้ง นะครับ โดยยิงราง นะครับ ยิงรางทับมุ้งลงไป นะครับ นี่นะครับ เราจะทับมุ้งไว้นะครับ แล้วก็ยิงสกรูที่เป็นปลายเจาะเหล็กนะครับ ยึดไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณ1ฟุต ต่อ1ตัวนะครับไปเรื่อยๆ จนสุด3เมตร แล้วก็ต่อรางไปเรื่อยๆจนรอบนะครับ รอบเลย ครับ อันดับแรกก็คือรอบก่อน รอบเลยนะครับ จนมาถึง ขอบประตูนะครับ แล้วก็ตัดมุ้งนะ เว้นช่องประตูไว้ สองข้าง ข้างนี้ก็สุดด้านนี้นะครับ ก็ล็อกไว้ หลังจากนั้นก็ใครชอบก็ฝังดินก็ได้นะครับ เหมือนผมก็ฝังดินไว้ หรือบางคนบางท่านก็ไม่ได้ฝังก็เอาอะไรทับ เอาอิฐบล็อก ทับไว้ ป้องกันการเปิดนะครับ ขั้นตอนที่1ครับ ก็คือตั้งโครง ตั้งโครงเสร็จก็ ขึ้นโครงตั้งเสร็จเทปูนที่เสา ยึดมุ้ง นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการมุงด้วย นะครับ พลาสติกแล้วก็ขึงด้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็มุ้งข้างหน้านะครับ รางก็จะขึ้นไปบริเวณนี้ นะครับ รอบข้างหน้าเลย ข้างหลังด้วยนะครับ ก็จะขึ้นโครง รอรับที่การถัก ยึด ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็มุงพลาสติกนะครับ ก็มุงประมาณ3 ปีแล้วนะครับ เริ่มมีการขาดแล้ว พลาสติกนะครับ ยึดด้านหน้าก่อนนะครับ ยึดด้านหน้าให้เสมอเลยนะครับ ตรงเสร็จแล้วก็ เริ่มเก็บข้างๆนะครับสองข้างไปพร้อมๆกันยิ่งดีนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ ล็อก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 ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ไปจบ ที่ตรงท้ายนะครับ นี้เรามาดูข้อดีข้อเสียนะครับ ตัวนี้ผมใช้ C-line นะครับ C-line ที่ลายข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือมันจะคมเนี่ยครับ ทำให้พลาสติกเราขาดง่ายนะ แต่ก็ตัวนี้ก็อยู่ได้3 ปีละ ขาดง่าย เทียบกับรางธรรมดารางเฉพาะนะครับเนี่ย นี่คือรางเหล็กนะครับ ชุบสังกะสี 5-6 ปีแล้วก็ยังโอเคอยู่ครับ รูปร่างเหมือนกันนะครับ หน้าตาต่างกันที่วัสดุนะแล้วก็ราคานะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะ ไปตามความโค้งนะครับ ยึดไปเรื่อยๆติด ทับกับมุ้งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อปิดด้านหน้านะครับ มุ้ง ระบายอากาศ ส่วนข้างบนก็จะคลุมด้วย พลาสติกนะครับ แต่โรงเรือนนู้นผม ลอง ใช้เป็นผ้าสแลนบังแดดนะครับ ยึดติดนะครับ ก็จะเป็นมุ้งอันแรกสีขาวนะครับ เพื่อมุ้งสแลนสีดำสีเขียวดำเขียวนะครับ สลับกัน ครับเย็บติดกันแล้วก็ ดึงล็อก ลงในรางนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับโรงเรือน ใครที่สนใจก็ ลองศึกษาแล้วก็ลงมือทำครับผม ต่อไปขั้นตอนการยึด มุ้งนะครับ หรือจะใช้เป็นพลาสติกก็ได้นะครับ ใส่ในรางนะครับ โดยเราจะใช้ลวด แบบนี้นะครับ ถักเข้าไปใน รางนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เริ่มสอดเข้าไปก่อน แล้วก็ถักขึ้น นะครับถักเข้าไปให้มันอยู่ในราง ในลักษณะแบบนี้นะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ แล้วก็สอดเข้าไป ถัก ระหว่างนั้นเราก็ดึงให้ตึงด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ การใช้สแลนมุงหลังคานะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือ เราดึงด้านหัวกับท้ายก่อนนะครับ ดึงด้านหัวกับท้าย พอเราดึงเสร็จ ตรงกลาง มันก็จะเล็กลง นะครับ จึงทำให้เราเวลาดึงด้านข้าง มันจะไม่ถึงนะครับ ตึงเกินไป ก็เลยต้องแก้ไขนะครับ โดยปลดด้านหัวท้าย หัวด้านหนึ่งออก นะครับ แล้วก็ ไล่เก็บ ด้านข้างก่อน สองข้าง เก็บด้านข้างเสร็จ นะครับ เก็บด้านข้าง เสร็จแล้วค่อยไปปิด ยึดตรงหัวนะครับ ตอนนี้ก็จะแก้ไขครับผม เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ จะใช้เป็นมุ้งนะครับ สลับกับสแลนสีดำและสีเขียว ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมดินนะครับ ที่เห็นระยงระยางนี่ก็คือเชือกนะครับ แต่ก่อนปลูกเมลอนนะครับ ก็มี อย่างอื่นทำนะครับ ช่วงนี้ก็เลยเว้นการปลูกไปประมาณ2 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มกลับมาทำอีกนะครับ จริงๆต้องคุมด้วยพลาสติกนะครับ เพราะเมลอน ต้องควบคุมน้ำให้ดีนะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยน มาปลูกผักนะครับ ข้อเสียของโรงเรือนนะครับ ก็มีนะครับ ก็คือ ถ้าปลูกพืชที่ให้ผลนะครับ ก็ต้องผสม กับเกสรนะครับ หรือว่าดอก เองอาจจะใช้มือนะครับ หรือตัวช่วยก็คือผึ้งน้อยนะครับ หรือตัวชันโรงนะครับ ต้องมีเอาไว้ในโรงเรือนนะครับ เพื่อให้ช่วยผสมเกสรนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ติดดอก ออกผลนะครับ ในเวลาที่เราต้องการนะครับ 2 อุณหภูมิภายในโรงเรือนนะครับ อาจจะ อบอ้าว นะครับ ที่สูงกว่าข้างนอกบ้างนะครับ ก็ต้องมีน้ำฝอยสเปรย์นะครับ ลดอุณหภูมิ แต่ข้อดีก็คือป้องกัน แมลงตัวใหญ่ๆที่จะมากัดกินใบนะครับ แต่ตัวเล็กๆ เช่นเพลี้ย ไฟอย่างเงี้ยก็ป้องกันไม่ได้นะครับ ก็เข้ามาได้เหมือนกันนะ แล้วก็ที่ปัญหาสำคัญก็คือ มดนะครับ มดดำมดแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศัตรูพืชสำคัญ เพราะว่าจะขนเอาเพลี้ย ต่างๆนะครับ มากินน้ำเลี้ยงของพืชเรา นะครับ สำคัญนะครับมดนะครับ ตัวนำเพลี้ยมาครับ ประตู